ทันเหรอ
ไม่เต้เข้าห้องน้ำเต้เห็นพี่บอลยังจอดอยู่อ๋อเลยห้องน้ำพี่บอลอะไรวะ
มี
ไม่เห็นพี่เต้อยู่ดีก็ไลน์มา พี่บอลไปไหน
นั่งอย่างก็จะนั่งแล้ว
สักพักรู้แล้ว
2 นาที หมดยับเลย
ให้น้องแก่ผม
เมื่อกี้ไม่มาเลยอ่ะ
ค่อยถ่าย
ไม่สวยไม่ยอมไม่
Before after
จะมัดใหม่
ไม่ใช่อ้ำพัชราภาแต่ก็เลือกให้ เขาพี่อ้ำมาอย่างนี้ไม่ให้ถ่ายนะ
แต่กล้องแต่วิดีโอไปแล้วใช่ไหม
ถูก
เทียบอ้ำด้วย
ไปตั้งแต่ก่อนอ้ำเดินมาอีกนะ วิดีโอ
มันมืดนะ
ไม่รู้มันเหมือนเดิมหมดแล้ว
พี่เนทต้องมายืนตรงนี้
มาใช่เอาแสงขึ้นไปก่อนลูก
ชุดนี้ใส่แล้วผมเลย
ห้ารูปเลย ไหวแล้วตาหนู
เยอะสิ
อุ้ยยังไม่ได้เช็คนั่นเลย
ก็ถ่าย เอ้ยพี่ก้องมานะพี่ปอถ่ายกล้อง
ไม่คุ้นใช่ไหม
เออใช่
เออจะเป็นตากล้องเพิ่มแล้ว
เมื่อกี้ลองรูปนะเมื่อกี้ลองรูป
เพิ่มแล้ว
ลองเทปลองเทป
ยัง
อะไรนึกคำถามสิจะถามอะไรเนี่ยลืมไปแล้วเนี่ย
เห็นหน้าน้องก็ลืมหมดอ่ะ
ถามว่าอะไรนะ
เดี๋ยวพี่ยังไม่ได้
โอ้ยมีก่อนแล้ว
โอ้ตายแล้ว มันแบบ มันไม่ไหวตั้งแต่
แนวนอนอย่างเดียวแล้ว
มา
นี่จะถ่ายรูปกันจริงเหรอ
นี่ไงน้องบอก5แอค หนึ่ง
เฮ้ยทำไม มันไม่ชุดเดี๋ยวนะ
อุ้ยลูกบอลพี่ลูก
ไม่ดูจริงอ่ะ
มาครบเลยพี่สิ มาครบเลยพ่อแม่
เอาไหมเนี่ยหันหลังดิ
อย่านะ
ไม่เอา
ปอ เดี๋ยวเอานี่เลยตาสว่างนะแสบ
เขาแอบดึงหนังตาเองด้วยกันนะ
ตื่นตื่นจะได้ขับรถเฟซี่ลูก
ลงสองรูปพอ
โหว่าวันนั้นแย่นะ วันไหนนะจำไม่ได้
วันศุกร์4 ทุ่มเอง
เออใช่
แต่มาถึงนี่5 ทุ่ม
5 ทุ่มก็ตีชั่วโมง
ไอ้นี่ดึกกว่า
นี่ดึกกว่าอีก
พี่ขับรถไปกลับไม่เลยไม่เป็นไรเลย
จริงๆพี่รีบ
วันนี้หนักเกาหลี
ที่ขับรถไปแต่ขับคุยกับหมา
เริ่ม มาเวียดนาม
คือพี่ควรจะกลับบ้านอ่ะ
เออใช่คนนี้อยู่ทางนู้นไม่ใช่ใกล้อ่ะ
แต่ถุงพี่อาสีบันไดเต้อยู่กับพี่ ไม่มาทำไม
เมื่อเช้าไม่ตื่นเนี่ยโทษที
มีการนัดว่าที่จะมาเอาเก้าอี้บันไดตอนเช้านะ
ตอนเช้า
ไป
เจอกันวันไหนนะ
วันอังคาร
กุญแจนะ
ไม่มืดก็ไม่เจอ
พรุ่งนี้ก็นอนเล่นบนเตียงสบายๆเกือบกิ้งเข้าไป
แต่เราไปทำงานเนี่ย
พี่กลับไปคงไม่ได้นอนแล้วล่ะ